สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องๆก็มาถึงบ้านผมไปเที่ยงเรียบร้อย นี่ครับพาพาเด็กกรุงเข้าเข้าบ้านนอก นะครับ ถึงบ้านนะครับตอนนี้
ต้องเรียกพาพากลับสู่ธรรมชาติ
ฮะ
พากลับสู่ธรรมชาติ
ไอ้พาเด็กกันธรรมชาติ
ใช่พากลับ
อ่าเดี๋ยว <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เรากลับมาถึงเพิ่งถึงบ้านนะครับแล้วประเด็นคือเราท้าผมอยู่ไหนครับ อ๋อ เรามาให้คุณเดือนมาบ้านแล้วนะเนี่ย
อ่ะใช่เดี๋ยวกูจะทำหมูกระแทะให้กินนะ
เออ เออเราทำกระทะ
หมูกระแทะ
บรรยากาศวันนี้บรรยากาศวันนี้โอกาสอากาศดีครับ คู่เดียวครับ คู่เดียวชอบ
จริงป่ะ
ใช่ ไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกโอ้ย <coughs> มอไซค์คันนี้น่าจะลำ
มันก็ไม่ใส่รองเท้าไง
น่าไม่ได้
นู่นไงเอานิ้วก่อนไม่ดีเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะ ถ่าย
นู่นน่ะนิ้วนี่ก่อน
ยังไม่เสร็จนะครับ
เฮ้ยบอกกันเดี๋ยวมันไม่ทันมา
ไม่ใช่เป็นเรื่อง
เออ
เก็บพรุ่งนี้เช้า
ฮะ
เก็บพรุ่งนี้เช้า
เออบอกอะไรปอบอกพี่รันว่าขอเอาคิวเอาคิวก่อนเดี๋ยวมันไม่ทัน
ยังไงก็ได้ครับ ขอให้ความรักนี้ไม่มี เสื่อมคลา
เนี่ยซื้อผักมาด้วย
ย ฮะ ซื้อฝากอะไรมานะครับคุณเดือนครับ
เนี่ยค่ะผักบุ้งนะคะเดี๋ยวจะล้างนะคะ
อ๋อโห
คืนนี้จะทำหมูกระทะให้คุณนันกินค่ะ
อือหือ
นี่นะคะ
นี่เป็นไงครับวันนี้
ดีไหมคะ
ครับผม ดีมากเลยครับอืม
นี่ เดี๋ยวล้างให้เรียบร้อยนะคะจะได้แบบว่ากินกันอย่างสบายใจนะคะ
นะฮะ ใช่
โอเคไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะครับวันนี้
ใช่ปาร์ตี้หมูกระทะ
ใช่ครับ อ่า
ร้านเดี๋ยวแม่ล้างของเนี้ย แม่ตรงนี้ได้ เนี่ย
อ่ะเรามาดูในบ้านนะครับ แม่เราอยู่ในบ้าน
ที่นี่เบาไม่ได้นะคะน้ำนะคะ
น้ำอัตโนมัติครับ ไม่ปิดไม่ได้ เบาไม่ได้ครับอัตโนมัติ
แม่เด็กได้
อ๋อพ่ออยู่
นี่เดี๋ยวเอาผัก
บ้านครับมั่วปะ
ไม่เป็นไรนะไงอาล้างของแล้วก็เดี๋ยวผัก
อืมแม่ แม่ก็อยู่บ้านไหม ทำอะไร มันเหรอ
我ก็ไม่ถ้าเคยมีไม่ขวาง
รซอสเหรอ
เขาคือเราเรื่องแค่กลางอ่ะ
เดี๋ยวมาเอามาพักกินเดี๋ยวที่
เมื่อกี้มันไม่มามันไม่ฟังเขาก็มีแม่เอาเขาแบบแบบ คือเขาเขาเขาแบบแบบ
ดูเราเนาะ เดี๋ยวไปข้ากินเราบิลกินเลยจะถือ
ไปเลยไปเลยพี่นานไปเลยลูก
จ้ะ ในเวลาทำงานแล้วจ้า
ป่าเขารำเนาไพร เฮ้ย
พี่พี่ได้ยิน
เบื่อคนเล่นโทรศัพท์ได้ปะ
นันสิไปเลยไปไหน นันไวเลสอ่ะ เอ้า
โทรศัพท์
ใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วย
ฮะ
ขับรถเล่นอีกปะล่ะ
จะพาล้มเรื่องนี้แล้วมั้ง
ไก่มีล้มได้ไหม
ฮะ
ก็ไม่ล้มนะ
ไก่
ถ้าเป็นนี่กูบอกให้ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะล้มไปแล้วกูบอกให้
จริงป่ะ
ให้มึงดิ
โอ้ยนั้นสามล้อไปชนเขา
ไม่น่ารอดอะไม่รอด
โอ้ยเขาเดินผ่านหน้าไม่ชนก็บ้าไปดิ
จะเห็นเขาอยู่ข้างล่างไม่เบรกอ่ะ
เอา
ในทีมงานครับทีมงานทีมงานพี่คนที่นี่เคยเจอกันตั้งแต่ อ่าไม่ตองคารที่เขาไปที่บ้านผมนะครับ แต่นั้นพี่ไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปอันนี้รุ่นรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่อันนี้รุ่นดึกดึกอะไรกันเลยวะ
รุ่นบุกเบิก
เออรุ่นบุกเบิกอันนี้รุ่นบุกเบิก
มาที่เป็นของใหม่แล้ว
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้พี่นี่ก็พี่ไม่ทันฮะอันนี้ เหลือพี่คนเดียวเหลือสองคนเนาะทีมงานที่ทีมงานที่ ทีมงาน
พี่เกณฑ์กับพี่วุ้น
ใช่
ทีมงานก้อน
พี่เกณฑ์พี่วุ้นเหลือสองคนนะครับที่เหลือไปหมดเลยย้ายไปทำงานที่อื่นหน่อยนะครับ
ไอพี่พี่ยังอยู่พี่เข้ามาก่อนแต่พี่ไม่ได้มาเฉย
อ๋อเหรอวันนั้นตอนนั้นพี่ได้มาใช่ป่ะ
ไม่ได้มามันเข้ามา
คนละคนละทีมเนาะพี่เนาะ
เข้ามาแค่สองกล้อง
อ๋อทีมเดียวกันอ๋อพี่พลาดแล้วเนี่ย <laughs> ดีแล้วดีแล้วไม่ได้ไปเหนื่อยใจ <laughs> นะครับ
มา ร้อง
อันนี้เนี่ยมันว่าแบบผมนี่ ผมพูดนะพี่ผมนี่ผมแบบรู้สึกว่าแบบเออ ขอบคุณพี่ๆมากนะที่ไปแบบนั่นแหละเพราะว่าทุกคนแบบทุกคนทำเพื่อผมมากนะครับไปแบบไม่เหนื่อยเลยไป คุณซานครับคุณซานว่าไง
นี่ครับไป
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราผมขอถ่ายทำงานของยุคข้าวพาเพลินนะครับฝากติดตามด้วยนะยุคข้าวพาเพลินนะครับ <laughs> เออเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดดูกดดูที่ไหนกดดูได้กดดูให้ดูนะครับ เนี่ย ไม่ไม่มีอ่ะเออมาดิเอามาพี่ดิ สี่คูณสี่ สี่คูณสี่ เออแล้วก็เออ รองเท้าแม่ครับรองเท้าแม่
บุกบ้านครับผม สัญญาณไม่มีด้วยเนี่ย
แต่ยังไม่มีครับ
ไม่มีเลยจ้ะ
เนี่ยเรามาพักผ่อนสมองไงจะได้พักผ่อนสมองหนึ่งวัน
ใช่สวดมนต์จ้ะ
บ๊ายบาย ทำงานแล้วนะครับบ๊ายบาย
ไว้เท่าไหร่พี่